สวัสดีครับผมแล้ววันนี้ก็เจอกันอีกคลิปนะครับผม ก็ อยากจะบอกว่าแบบเดี๋ยวเราวันนี้ครับผมมันมีร้านอยู่แถวๆบ้านเป็น เขาเรียกว่า ร้านลับๆนะครับผมไปดูกันดีกว่าครับผมว่าลับจริงหรือเปล่า มาจากทางตลาดเซฟวันเจอสี่แยกคลองส่งน้ำเลี้ยวซ้ายนะครับผม แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเลยครับ ก่อนถึงเส้นสามศูนย์สี่นะครับให้มองขวานะครับผมผมเป็นร้าน ซักผ้านะครับหยอดเหรียญมองข้างขวาเลยครับเลี้ยวเข้าไปได้เลยครับ ให้ลองสังเกต ป้ายครับผมเขียนว่า White Rock Cafe นะครับผมแสดงว่ามาถูกทางแล้วครับผมให้ตรงเข้าไปเลยครับ ด้านล่างจะเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับผมให้ตรงเข้ามาให้สุดเลยครับผม ป้ายอันก่อนถึงขึ้นนะครับผมเขียนว่า White Rock Cafe ก็ขึ้นไปได้เลยครับผม ร้านจะมีขนาดประมาณห้าโต๊ะนะครับผมตกแต่งได้สวยงามครับผมเราลองกันไปสั่งกันดีกว่านะครับผมว่ามีเมนูอะไรทานบ้างนะครับ เป็นเมนูทั่วๆไปครับผมแต่ที่เห็นคือราคาถูกมากนะครับผมเมแต่ละเมนูประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทครับ แล้วแล้วเมนูที่สั่งก็ได้แล้วครับผมตอนนี้ผมสั่งลาเต้แล้วก็ชาร้อนนะครับผมเรามาลองชิมกันดีกว่าครับ รสชาตินุ่มนุ่มนวลนะครับผมรสชาติโอเคมากๆเลยครับ นอกจากกาแฟแล้วก็ยังมีชาดอกไม้นะครับผมเอาไว้ให้เราล้างปากด้วยครับ รสชาติก็โอเคนะครับผมเสียอย่างเดียวร้อนไปหน่อยนึงครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับร้านเล็กๆลับๆแถวๆตลาดเซฟวันนะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆนะครับผมสนใจแล้วก็อยากจะมาลองนะครับผมก็เชิญได้เลยครับผมเพราะว่าบรรยากาศร้านโอเคเอามากๆเลยครับ แล้วส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากให้ผมไปลองร้านลับๆตรงไหนในโคราชนะครับผมก็แนะนำ <coughs> ใต้คลิปคลิปนี้ได้เลยครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ